ตรงนี้เป็น แม่น้ำป่าสัก ในเขต ตำบลชอนไพรบ้าน คลองเจริญ หมู่หก น้ำ วิกฤต ปิ่มปิ่มจะล้นขอบอยู่แล้วโอ้โห น่ากลัวจริงๆเลยน้ำไหลมาเยอะมาแรงเลย ช่วงนี้ทั้งพายุทั้งโอ้โห หลายอย่างก็ต้องระมัดระวังข้างล่างก็ต้องระวังน้ำท่วมอีก ตรงนี้กลัวมันจะเออ ต้องช่วยกันดูเฝ้าระวังน้ำ เจ้าหน้าที่ประจำทั้งหลายนะ เฝ้าระวังน้ำ ไม่ให้ล้นตรงไหนมันปิ่มปิ่มจะจะล้น ก็ให้อุดรูไว้ ประคองน้ำให้ไหลระบายไปข้างล่างนู่นนะ แม่น้ำเจ้าพระยานู่นนะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เดี๋ยวสักสองสามวันถ้าฝนไม่ตกหรือน้ำไม่เพิ่มเดี๋ยวมันก็ลดลง ที่น่ากลัวคือกลัวมันจะล้น กลัว เออ กลัวจะพังนี่นะตลิ่งพังนี่ก็เรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องเออเฝ้าระวังกัน ลูกเล็กเด็กแดงอย่าให้มาใกล้น้ำ ใครว่ายน้ำไม่เป็นก็อย่ามาใกล้เป็นอันขาดเลยมันโอ้โห ขอบคุณครับ